เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ นี่คือบริเวณโดยรอบของโรงเรียนบ้านโนนขวาวตำบลดอนหันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ถึงแม้ว่าจะชื่อว่าอำเภอเมืองก็ตามนะครับ แต่ว่าความเป็นชนบทก็ยังห่างไกลความเจริญอยู่พอสมควรนะครับ นี่คือ ภาพห้องสมุดข้างนอกนะครับ เริ่มขึ้นไปจาก บันได นี่เป็นเป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นผมเดินขึ้นมา นี่ที่เห็นนี่ก็คือช่วงข้างล่างที่กำลังรอการ ฉาบ นะครับ นี่เป็นบันได ขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าที่นี่เป็นเป็นโรงเรียนที่ โรงเรียนประถมนะครับ ไม่ใช่มัธยม แต่ว่า เยาวชนที่อยู่ละแวกนี้ก็จะมีทั้งมัธยมและประถม ซึ่งมีทั้งหมดห้าหมู่บ้านนะครับ บ้านหนองหญ้าแพรก บ้านโคกอึ่ง บ้านโนนขวาวซึ่งเป็นตำแหน่งของที่ตั้ง ห้องสมุดแห่งนี้ แล้วก็บ้านเหล่านกชุมและบ้านผือนะครับ ทั้งห้าหมู่บ้านก็จะมีเด็กๆเยาวชนที่อยู่ในวัยเรียน ก็จะได้มาใช้ ห้องสมุดร่วมกัน อันนี้เป็นด้านในห้องสมุดนะครับ ด้านในห้องสมุดกำลังอยู่ระหว่างการ วางระบบสายไฟสายแลนสายคอมพิวเตอร์ และกันนี้กำลังทำฝ้าเพดานนะครับ ฝ้าเพดาน อันนี้เป็นเป็นมุมต่างๆ ที่จะวางชั้นวางหนังสือวางโต๊ะเก้าอี้วางคอมพิวเตอร์ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่จำเป็นในห้องสมุดนะครับ ซึ่ง หนังสือ ที่จะใช้ในห้องสมุดก็มีพี่น้องประชาชนได้ร่วมกัน บริจาคมาพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบ ภายในห้องสมุด ดูดูเหมือนใหญ่นะครับ แต่ว่าพื้นที่ในการใช้งานก็อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ เมื่อวานมีโอกาสได้คุยกับคุณอาคมสิทธิ ประธานบริษัท M Project ที่รับผิดชอบในการก่อสร้างครั้งนี้ให้นะครับ ท่านก็รับปากว่าเดือนธันวาเดือนธันวาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ย ก็จะเสร็จเด็กๆก็จะได้ใช้ในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้กันอย่างเต็มที่นะครับ อันนี้เป็นภาพ ที่อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นภาพโดย ภายนอกนะครับ เป็นหมู่บ้านบ้านโนนเฝา นะครับ เป็นความเป็นชนบทก็ยังอยู่ให้เห็นนะครับ ณ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ที่ผมกำลังถ่ายวิดีโอให้ท่านได้เห็นนะครับ แล้วก็ นี่ครับด้านนอก ตรงนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอยู่ มองออกไปข้างนอกก็จะเห็นทัศนียภาพ ของต้นไม้เขียวชอุ่ม แล้วแลนด์สเคปข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวคุณอาคมสิทธิก็จะเป็นคนที่ออกแบบและการดำเนินการ ก่อสร้างต่อไปนะครับ หวังว่าถ้า อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะครับ ถ้าท่านได้มีโอกาสก็อยากจะชวนท่านมา ในในการเยี่ยมชมห้องสมุดแห่งนี้นะครับ ตั้งใจไว้นะครับว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม จะเป็นวันเปิดใช้อย่างเป็นทางการ แล้วเรามาร่วมกันมอบของขวัญ ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้กับเยาวชนของเรากันนะครับ และพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ